เอาอีกแล้วนะครับเรามาเรียนโรงเรียนอะไรกันเนี่ยเราต้องออกไปจากที่นี่กันนะพวกเรา
โรงเรียนดัดสันดาน
ดัดนิสัยแกก่อนเลยคนแรกเนี่ย
สันดานแกอะไรไอ้บ้า
ว่าแกนั่นแหละเราอยู่โรงเรียนที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยว
แก
เฮ้ยมีให้เก็บดินสอด้วยอันเนี้ยในแบบเนี้ย
ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาดินสอมาตีหัวพี่ต่อได้เปล่า
ตีแกก่อนเลยคนแรกเจ้าหมีฮะ
เฮ้ยข้างบนมีทางไปด้วยอ่ะ
มาเขียนหน้าแก
ไป
ไหนทางไปไหน
มีลูกศรบอก
ใครให้แกไป
พาเจ้าหมีลงนรกก่อนเลยอุ้ยดินสอเจออีกแล้วเฟิบ
เดี๋ยวแกก็ตามไปทีหลังเองแหละ
เก็บดินสอ
ได้ เก็บดินสอยังเจ้าหมีได้2แล้วนะ
เก็บแล้ว
โอ้โหข้างล่างมีหนามนี่เหรอโรงเรียนสุดโหดนี่มันโรงเรียนหรือค่ายทหารกันแน่เนี่ยเฮ้ยมีเลเซอร์ปึ๊บ
เอ๊ะ
อ้าวโอ้โห โดดไปฮึบมีปุ่มให้กดตรงนี้
กดปุ่ม
กดปุ่มอ้าวอ๋อตกลงไป <laughs> มีคนตกลงไปด้วยแล้วก็ลอย ว้าวว้าวโอ้โหเต็มเต็มอ้าวมันไม่ใช่ลอยตรงนี้หรอมันน่าจะลอยเปล่า เนี่ย
ไงลอยแล้ว
อ๋อลอยขึ้นให้สูงโอ้เจ้าหมีรอฉันด้วยขึ้นบันได
เรารีบขึ้นมาเร็ว
เชบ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 อันนี้กดสวิตช์ใช่ปะปึ๊บ
เร็ว
มีปุ่มด้วย
ใช่กดสวิตช์เอ้ยเจอดินสอวู้เก็บแล้วได้สีแล้วกระโดดหลบเลเซอร์ชึบ จึบดีลูกศรบอกให้เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ว้า เดี๋ยวนะเราลีได้ไหมฟึบกลับไป แอกไม่รู้มันจะขึ้นไปเปล่าอ๋อขึ้นมาด้วยโอเค อ๋อมันต้องตรงนี้ห้ามเดินตรงกลางนะครับมันหลอกไว้เราต้องเดินตามท่อเลยนะครับ
มาเร็วจะต่อตอร์ปิโดฉันรออยู่
อ้าวแกนี่อยู่ในท่อเหรอฮะ
ฉันเป็นหนูฉันเลยอยู่ในท่อ
ไอ้แกนี่ ยายหนูท่อ
แกนี่ไม่ได้หนูท่อธรรมดานะหนูแก่
โอ้หนูท่อแก่ด้วย
เมื่อวานก็หนูแก่เดี๋ยวคอยดู
อ๋อ ตรงทางนี้มีดินสอ
หนูซอมบี้แก่
เรามาสู่ห้องเรียนแล้วกลับมาแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยคุณครูมาข้างหลังคุณครูมา
วิ่งสิครับรออะไร
ด้านหน้า
ไอ้กูน่าเกลียด
ไม่ ตามลูกศรไปเลยคุณครูตามมาซ้ายขวา
ไอ้มันหน้าตาเหมือนฉันเลยวะ
น่าจะครูบอดี้หรือเปล่า
ไอ้แกหนังเหนียวไอ้ขี้มูกไอ้ขี้มูกยืด
มาแล้ว นี่ครูวิทยาศาสตร์เหรอเนี่ย
ครูวิทยาศาสตร์ทำไมหน้าตาอัปลักษณ์อย่างนี้เนี่ยฮะ
หน้าตาน่ากลัวมาก
เร็วครูแก่ เท่าหัวงูไอ้เท่าหัวงูแกเท่าหัว
โอเค เฮ้ยโอ้โห
ภาพไม่น่าใช้วิทยาศาสตร์สภาพน่าจะเป็นวิตฐาน
ไอ้เท่าหัวงู
มายังเจ้าหมี
มาแล้วเท่าหัวงูตามมาแล้ว
เฮ้ยดินสออันที่6เรียบร้อยได้แล้วแล้วก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
มาด้วย มาด้วย
โอ้โหตัวเตรียมมาเลย
เร็วรออยู่
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนฉันต้องเก็บดินสอให้ได้10ให้ได้โอ้กระโดดอีกแล้วแสดงว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นยิม ลงมาเฮ้ยได้ขึ้นทรัมโพลีนด้วยข้างหน้าคูบาดิ ว้า เย้กระโดดข้ามมาตรงนี้แล้วก็เก็บดินสอปึ๊บโอ้โหทรงตัวดีๆเลยแหละโอ้เจ้าหมีเด้งมาแล้วนะครับเจ้าหมี
ไปแล้ว
โอ้เจ้าข้างล่างดูข้างล่างโอ้โหน่ากลัวสุดๆระวังนะเฮ้ยเจ้า
ไม่เออ
อ้าวตกไปเลยปึ๊บลูกบอลลูกบอลเรียบร้อยผ่านมาได้ โอ้โหเจ้าหมีแกสุดยอดมากเลย
เบียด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 
แสดงว่า
เบียดเบียด
แกเคยอยู่ในโรงละครสัตว์แน่เลยเขาฝึกแกมาใช่ไหมกระโดดอย่างเงี้ย
แต่ถ้าฉันอยู่ในละครสัตว์แกก็ไปเป็นตัวตลกที่นั่นนะ
<laughs> ฉันเนี่ยนะ
ใช่
ฉันอะออกจะหน้าเหมือนคีนูรีฟจบ
อีนูนี้แบบแกรู้จักพ่อโจ๊กเกอร์หนังกำลังจะเข้าเลย
ใช่แล้วฉันแสดงเป็นอะไร
โอคานอ
<laughs> เอาแล้วทำไมมันตกกัน <laughs> พูดแต่คุยกับแกเนี่ยเดี๋ยวนะ
เนี่ ย
เจ้าหมีผิดทางหรือเปล่า <laughs> ทางนี้ วู้ เอ้า เป็นไรเนี่ยเรียกมันสไลด์แล้วตกต้องกระโดดเหรอ
นี่ต้องค่อยๆลงนี่
เฮ้ยเบรกโอเค
รอด้วยกำลังเดินสไลด์อยู่ตัวเดียว
โอ้โหไม่เท่เลยต้องสไลด์ตกลงมาไม่เท่เลยเจ้าหมี
สไลด์ตกทำไมเดินก็ได้วะเหรอ
นี่ไง
ดู
เดี๋ยวไงไปละ <laughs> ไม่รู้ครั้งแรกต้องโดนอย่างนี้ทุกคน
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่รู้ครั้งแรกต้องโดนอย่างนี้ทุกคน นั่นไงว่าแล้ว
ไอ้คนหนึ่งเขียนหน้าก่อนตัว
ทำไมแกไม่เตือนกันก่อนเลยฮะเจ้าต่อตอปิโด
ไม่เตือนมันไม่ดุ
เดินก็ไม่ตลกนี่
ใครเขาเตือนกัน โหแต่ว่าครูจอมโหดเมื่อกี้น่ากลัวสุดๆไปเลยว่ามา ฮึบ
ถ้าวัวงูแล้วเมื่อกี้
หุย จะโอ้โหอะไรล่ะบ้าไปเฮ้ยสารเคมี
แกส้มพก
มีให้กดเหรออ๋อให้มัน
วาวไม่ค่าใน Steam เปล่า
คนละวาวนี่ โหเล่นมุกแบบผู้ใหญ่ด้วยนะโอ้แต่น้องๆน่าจะรู้จัก Steam
ก็ไม่ผู้ใหญ่นะ รู้จัก Steam
ใช่น้องๆรู้จัก Steam ป่ะคอมเมนต์กันหน่อย
ใช่ จากเป้า Steam
เนี่ยหมุนก่อนหมุนปุ๊บนั่นแหละ
เลยแต่พูดถึงคีย์บอร์ดมันก็อยู่ใน Steam เปล่าเขาก็น่าจะรู้จักกันหมดเลย
นั่นน่ะดี เฮ้ย เฮ้ยไป
ไอ้แกขี้มูกขึ้นมา
มันมาอีกแล้ว
คุณครูวิทยาศาสตร์มา
ยอมแก
ไอ้ฉันจะไม่ไปเรียนกับแกหรอกไอ้เจ้าสกปรกฉัน
อุ้ยตามมาแล้ว
อี
เดี๋ยว
ขนจมูกก็ยาวไปเลยไปเลย
รอฉันด้วยสิ
มีคนจมูกยาว
เดี๋ยวอันนี้วางอันนี้วาง
วาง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 
เอาไม้วางเอาไม้วางเอาไม้วางพวกเราช่วยกันเอาไม้วาง
เนี่ย
ขึ้นมา
ไม่ใช่เสียง
เข้ามาได้แล้วนี่ขึ้นมาเร็ว
ฉันจะขึ้นไม่ได้จะต่อตอปิโดรอแป๊บหนึ่ง
วางแล้วก็กระโดดขึ้นมา วู้ แล้วก็เลี้ยวขวาเหรอ ว้าวว้าลอยขึ้นมาเปิดชึบอุ๊ยอะไรอะปลาบอลเหรออุ้ยมีอะไรสนุกสนุกแล้วเอาละ ไป วู้ อ๋อปลาบอลแล้วก็มีสะพานมาเข้าใจแล้วนี่สะพานก็จะมารับเรานะครับแล้วก็หมุนหมุนเหมือนตู้เซฟเลย วางกล่องโอเคหยิบอันนี้นี่ ครบ3อันนี่ปุ่มอะไรอ่ะเอ้าปุ่มมัน reset อย่าไปกดนะทุกคน
ไม่ด้วยติดบั๊ก
อะเป็นไรอ่ะ
ติดกล่องหมีติดกล่อง
กด reset ตรงเนี้ยปุ่มข้างๆเขียวๆอ่ะกดได้ไหม
ไม่ได้มือไม่ถึง
ลงเหรอลงมาข้างล่างทางขวา ยังไม่มีนะครับลงมาโอ้ลงยาวเลยนะเนี่ยโอ้ อุ้ย
โอ้
โอ้โห
อันตรายมากๆเลยอ่ะค่อยๆนะ
ฮึบดูจังหวะนั่นแหละดูจังหวะเรียบร้อยหนามเต็มกับดักเต็มฮึบ
แกนี่ไม่เต็มแกนี่ติงตอง
นี่
ฮึบ
แก
อันนี้มันต้องค่อยๆอย่า
แหละไม่เต็มอุ้ยแกตกกระสีตายเลยไอ้หูผมมีอยู่เส้นเดียว
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าผีโอ้ยโอ้โห
ว้าวโดดขึ้นได้มีเทพสักอย่างบอกไว้ก่อน
โหดอะไรขนาดนั้นน่ะเอ้ยเจอดินสอเรียบร้อยได้8แล้วขาดอีก2เปิดแล้วก็เปิดตรงนี้ปึ๊บลงมาลงอาหาร
อะไรเนี่ย นี่แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยฮะกดแล้วจะวิ่งเร็ววะ
เฮ้ย ใช่ใช่น่าจะเหมือนกันนะกิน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 วู
ว้า
้
ววู้ฮู้
speed แล้วไป นี่ speedrun นะครับเพื่อจะหุยยากเหมือนกันนะเนี่ย speed ด่านเนี้ยไม่กล้าวิ่งต่อเนื่องเลยฮึบ ชึบมาแล้ว เปิดอุ้ยโหไฟฟ้าแรงสูงอ่ะตรงยาว
ไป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 
ฮึบฮึบขึ้นว้ายอุ้ยตกใจ โอ้ย หมีหรืออะไรเนี่ยหมีหรือผี
อะไร
เอาดีๆ
หมีผี
หน้าเหมือนผี นั่นไงตายเลยเมื่อกี้
แกผีกองกอยพี่ต่อผีกองกอย
โอ้ยอุ้ยข้างบนก็มีโอ้โหไม่ทันมอง
สมน้ำหน้า
เฮ้ยหลบโอเคมองข้างบนไว้ เจ้าหมีตัวเตี้ยมหลบไป ฉันจะแซงแกเจ้าหมีตัวเตี้ยมนี่เจ้าหมีตัวเตี้ยมมาแล้ว
ชนะแล้ว
อึ๊บ
ชนะแล้ว
หลบไป วู้แซง
ได้หรอกบอกไว้ก่อนโป่งเนี้ยใครก็ไม่เคย
เฮ้ยข้างหน้ามีดินสอเอาไปไงอะ
ไม่บอก
รอด้วย
ไอ้บ้าลงมา ลงมา
แกคิดว่า
ไอ้บ้า
มาแล้วจะต่อตอร์ปิโดฉันไปแล้วจ้า
ไอ้น่าเกลียด ไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดน่าเกลียดน่ารังเกียจ
ใครปีนเก่งคนนั้นเป็น
ลิง เฮ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดทำไม่ตายด้วยดูดิ
ไหน
มาดูแล้ว
ไหน
เฮ้ย
อุ้ย เจ้าหมีใช่อมตะหรือ
เดี๋ยว
มันไม่ตายด้วย
เปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโดฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่ตายด้วยดูดิโอ้ยังเก่งอ่ะไม่ตายอ่ะ
โอ้โ
โดนแค่
โอ้ย
หปีฉุดๆเลย
มาดิ
Oh my god.
เดี๋ยวฉันลงบ้างนะ
ไม่ตายด้วยไม่ลงมาให้หมด
เออไม่ตายจริงด้วย
อุ้ยไม่ตายจริงๆด้วย
ลงมาให้หมด ไม่ตายด้วย
ไม่
เหลือ
ไม่
ตาย
เชื่อฉุดๆเลย
ตายด้วย
เดี๋ยวนะ
อ้าวไม่ตายด้วยแล้วก็ขึ้นไม่ได้ด้วย
เดี๋ยว คำถามของฉันคือถ้าเราไม่ตายแล้วเราจะขึ้นมาข้างบนยังไงอ่ะ
ไม่รู้
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
สงสัยต้อง reset เปล่าอ๋อมันมี skip ฉัน skip มาเก็บละเรียบร้อยหุยมีดินสอตรงนี้แต่ว่าอันที่10หาไม่เจอเฮ้ยมีอุปกรณ์บาซูก้า
เดี๋ยว
อุ้ยล็อกเก็ต
ฉันได้ 10 อันแล้วนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เอาเหรอ งั้นฉันพลาดไปอันหนึ่งแน่เลยปะช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไรไปเถอะปะเราไปฆ่ากันดีกว่า
มาเลย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อยู่ไอ้เดียวไอ้จิงกาไอ้จิงกาไป
ไอ้ไอ้ หุ่นยนต์
แล้วฉันจะเอาอะไรมาสู้กับมันปืนก็ไม่มี
แกไม่ได้เก็บบาซูก้าเหรอ
ไอ้บ้า ว้ายต้องเก็บด้วยเหรอเนี่ย
ต้องเก็บด้วย
แล้วสู้มันยังไงล่ะไอ้บ้า
ต้องตายแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะ
ตายเลยอ่ะเหยียบเลยอ่ะ
ดีแดะ ดีแดะบาซูก้าบาซูก้าบาซูก้า
เหยียบผีเลย
จุบยิงหน้า
ไปทุกด้าน
ได้ยิง
ไปเลย
ยิงเรียบร้อยตัวแตกไปซะโอ้เสียใจอ่ะดินสอเก็บไม่ครบอ่ะ ทางออกทางนี้เหรอไหนลองปึ๊บเฮ้ยออกมาได้แล้วเย้ในที่สุดก็ผ่านด่านนี้นะครับก็ไม่ยากมากนะครับเพราะว่าเราเล่นeasy เท่านั้น <laughs> โอเคก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้แมปนี้เป็นยังไงกันบ้างช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะนี่เรานั่งชิงช้าสวรรค์กับเจ้าหมีนะครับแล้วก็แฟนคลับแล้วก็คุณยายกับครูบอดี้นั่งข้างล่างเอ้าทำไมเครื่องหยุดอ่ะ
ได้
<laughs> เครื่องค้าง
เครื่องมันหนักเปล่าเครื่องค้างนี่
สงสัยน้ำหนักเกิน
ใช่
เราไปเล่นชิงช้าตรงนู้นดีกว่าปาเจ้าต่อตอร์ปิโด
ตัวหนัก
ไหน
นี่บอดี้
ฮะ
ไหน
นี่เล่นนี่เล่นชิงช้าตรงนี้นี่
ที่เหรอ อยากจะเล่นอีกเหรอ
อู้ ตรงนี้น่ายากกว่าเดิมเยอะเลย
โอ้อุ๊ยบาซูก้ามาได้ด้วย
โอ้โหนี่ไงฉันก็พกมาได้เจ้าต่อตอร์ปิโด
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะชื่นชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย